น้อยนั่นนี่แกเป็นใครเนี่ยฮะสมชาติเราดิฉันแบบนี้ยังไงรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันเนี่ยเป็นเจ้านะฉันเป็นถึงเชื้อพระวงศ์แกทำแบบนี้นะทุเรศมากๆเลยแกไม่ใช่คนดีแกเป็นคนนิสัยไม่ดีแล้วดูที่แต่งตัวแต่งภาพอะไรดูไม่ได้เลยไม่มีสกุลชนชาติบ้านแม่แกน่ะไม่
เหรอ
ไม่ใช่ฉันเป็นโจรฉันเป็นคนดีหรอกถ้าเป็นคนดีคงไม่ทำแบบนี้หรอกเพราะว่าฉันเป็นโจรฉันไม่ชื่อว่าโจรเสือดาวเป็นลูกของพ่อเสือดำที่จะจับเธอมาวันนี้เนี่ยฉันต้องการสร้อยทองสิ่งของมีค่าจากตัวเธอฉันต้องการเอามาให้หมดเลยฉันจึงเธอมาที่นี่เธออย่าปากดีให้มันมากนะระวังตัวไว้ด้วยถ้าว่าเธอพูดจาไม่เข้าหูเนี่ยฉันจะปาดคอเธอ
ก็ใช่ไง จน
ฉันไม่สนใจทั้งนั้นหรอกฉันจะจับเธอถ้าว่าเธอพูดจาไม่เข้าหูอ่ะฉันจะปาดคอเธอและที่สำคัญเลยสิ่งของทั้งหมดนะฉันจะเอาไปฉันจะเอาไปขายเพื่อเลี้ยงลูกน้อง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หัวหน้า หยุด
อะไร
เล่นลิเกทรงมกมาก
เล่นขี้มูกกันแล้วอ่ะพระเอกนางเอกอ่ะ
ไม่ต้องพูด เขาไม่ได้คุยกับมึง
ไอ้บ้าบอกค่ายามาเลยมึงตีกูกี่วันแล้วเนี่ย
กูเล่นตามเรื่อง
คนไหน
แต่ว่า ปลายจมูกเธอแหลมที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา
อยู่แล้วเพราะว่า ฉันทำมาแพง
วันนี้น่ะ
ทำไม
ฉัน จะปล้นสวาทเธอ
อะไร เขาคุยกันสองคนไม่ได้เกี่ยวกับมึง
แล้วก็ไม่เข็ดจริงๆ
แล้วกูไม่ได้คิดจะปล้นสว่านมึงด้วยจำไว้
ทำไม
คนอย่างกูไม่ทับทางพ่อกู
นั่นไงแต่พอกูว่าแล้วกินที่รับขายที่แจ้ง
แน่จริงแกเข้ามาสิฉันไม่กลัวแกหรอก
เธออย่ามาท้าทายฉันนะ
มาสิ
ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะหยิบยื่นความเป็นผัวให้กับเธอเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เตรียมตัวได้เลย
น่า เกลียด จงอย่า